สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะพามาดูการลบคิ้วพังล้างคิ้วปลิงที่สีคิ้วไม่ได้เข้มมาก แต่ลูกค้าก็ต้องการลบให้สีอ่อนลงกว่านี้ค่ะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ไปสักคิ้วหกมิติกับเพื่อนที่จองโปรกันไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คิ้วเดิมประมาณนี้จะไปสักคิ้วลายเส้นเลยก็คงจะเห็นเส้นยากค่ะ นอกจากจะลงเส้นสีเข้ม ซึ่งถ้าลงเส้นสีเข้มทับไปเลย ก็จะทำให้คิ้วของลูกค้านั้นสีเข้มเกินไปเกินความเหมาะสมค่ะ ลูกค้าจึงเลือกลบสีคิ้วเดิมทั้งคิ้วเพื่อจะได้คิ้วใหม่ที่สวยงามสมใจค่ะ พัดมีน้ำยาลบหลายยี่ห้อมากค่ะ นักเสาะแสวงหาน้ำยาลบโดยตรง เพื่อจะมาลบคิ้วให้ลูกค้าแก้ปัญหาคิ้วพังให้กลับมาสวยได้เหมือนเดิม เพราะเข้าใจปัญหาที่ลูกค้าคิ้วพังหลายๆท่านกำลังเจอค่ะ การลบคิ้วต้องใช้เวลาใช่ว่าจะลบครั้งเดียวจางหายหมด อาจต้องลบ หนึ่งถึงสาม ครั้ง ทิ้งช่วงห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เดือน เพื่อลดอาการอักเสบและเจ็บน้อยลงค่ะ ถ้าท่านใดคิ้วมีปัญหาปรึกษาช่างพัดก่อนได้นะคะ หรืออยากลบอยากแก้ไข อยากมีคิ้วใหม่ทรงสวยๆก็ทักมาได้ค่ะ ตอนนี้ช่างพัดมีหน้าร้านแล้วนะคะ เปิดร้านอยู่ที่ตลาดบางจาก ซอยสุขุมวิท เก้าสิบห้า อยู่ท้ายตลาดนิดๆค่ะ เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าหรือจะรถเมล์ก็ลงป้ายหน้าตลาดเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ